หลังจากที่เว้นวรรคไปหนึ่งสัปดาห์นะครับหลีกทางให้กับศึก เอฟ เอ คัพ สุดสัปดาห์นี้ครับศึกพรีเมียร์ลีกกลับมาเสริงแข้งกันอีกครั้งแล้วก็เป็นการเข้าสู่ช่วง โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวพ้นโค้งปุ๊บก็จะเข้าสู่ทางตรงสถานการณ์ตอนนี้นะฮะผู้พี่ๆ หงแดงผู้หังการลิเวอร์พูลฮะเขาเรียกว่านำลิ่วเลย นำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับกำลังจะเลี้ยวเข้าโค้งสุดท้ายเนี่ย ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูง โดยทิ้งห่างทีมตามอันดับสอง อย่างอาร์เซนอลเนี่ยไม่เยอะฮะ สิบสามแต้มเท่านั้นเองนะตามอยู่อ่านำอยู่สิบสามแต้ม แม้ว่าจะแข่งมากกว่าหนึ่งนัดแต่วันนี้ นะครับวันนี้มีโอกาสดีมากๆที่จะทำแต้ม ทิ้งห่างไอ้ปืนใหญ่ออกไปอีกยิ่งห่างมากเท่าไหร่นะครับมันนำมาซึ่งความท้อแท้ความเหนื่อยล้านะฮะคือมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาลองนึกดูดิ ไอ้เชี่ยธรรมดากูตามสิบสามแต้มแม่งก็แทบจะแม่งแทบจะไล่ไม่ทันอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไล่บี้เข้าไป นี่แม่งทิ้งไปเป็นสิบหกแต้มอีก นะครับพอทิ้งสิบหกแต้มปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดอาการแบบเอาแม่งเซ็งว่ะ หมดอารมณ์ นะหมดอารมณ์ไม่อยากเล่นแล้วเมื่อไหร่ฤดูกาลมันจบจบไปหรือไม่ก็ต้องไปเน้นนะครับในรายการอื่นซึ่ง อาร์เซนอลตอนนี้เขายังมีลุ้นนะครับในถ้วยใหญ่ยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะส่วนลิเวอร์พูล นะครับวันนี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ทีมบ๊วยของตารางบางคนบอกโอ้ยระวังบ๊วยติดคอผมบอกแบบนี้นะฮะบ๊วยติดคอพ่องไม่มีนะฮะไม่มีระดับนี้นะฮะลิเวอร์พูลตอนนี้มีหกสิบเจ็ดแต้มนำโด่งมาจากฝูงของพรีเมียร์ลีก ขณะที่นักบุญนะฮะเซาท์แฮมป์ตัน ก็จองโลงนะครับ จองโลงจองวัดนะครับจองวัน ชาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยคือยังไงก็ตกชั้นแน่ๆบางคนบอกเอ้ย เจอบอลตกชั้นเล่นยากไม่ยากฮะ คือเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เขาไม่ดิ้นรนเขาไม่กระเสือกกระสนเขาไม่สู้แล้ว คือเขายอมแล้วเพราะว่าเขามีแค่เก้าแต้ม นะมีแค่เก้าแต้ม ชนะทุกนัดนะครับถึงจะรอดตกชั้นแล้วก็ต้องไปแช่งทีมอื่นนะฮะเอาแค่ชนะแค่นัดสองนัดเนี่ย ยังยากเลย มันจะไปชนะทุกนัดได้ยังไงนะครับโอ้ยตายกันพอดีนัดแรกที่เจอกันเนี่ยที่บ้านของเซาแฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่สเตเดียมโอเคแหละลิเวอร์พูลอาจจะดู ลำบากลำบนนิดนึงนะฮะเหมือนเหมือนจะเหมือนจะถูกบ๊วยอ่าระคายคอตอนอมบ๊วยนิดนึงแต่สุดท้าย ก็ได้สามแต้มนะครับส่วน ค่ำคืนวันนี้ตอนสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยพวกพี่ๆจะเล่นที่แอนฟิลด์ นะครับ เจอกับทีมบ๊วยอย่างเซาแฮมป์ตัน ถ้าเอาจริงนะคำถามอยู่นี่เองถ้าเอาจริง ก็ ชนะเยอะ ถ้าเอาไม่จริงถ้าลงไปเล่นๆก็อาจจะชนะน้อยคำถามคือแล้วอาร์เนอร์สล็อต จะเอาจริงเอาจังมากขนาดไหน เนื่องเพราะว่าวันนะครับวันอะไรวะ วันอังคาร ที่จะถึงนี้ นะครับ มีเกมระหว่าง ลิเวอร์พูลกับ เป เอส เช รออยู่ซึ่งเป็นเกมสำคัญแม้ว่าเกมแรกลิเวอร์พูลจะบุกไปอัด เป เอส เช ถึงถิ่นเลยนะครับแต่ มันยังไม่ได้การันตีนะครับว่าจะเข้ารอบเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องนี้ว่ามันเพราะอะไรลิเวอร์พูลต้องเน้นเกมกับ เป เอส เช ที่แอนฟิลด์อย่างจงหนัก เพราะฉะนั้นคำถามคือคืนนี้ จะเอาจริงเอาจัง มากขนาดไหนหรือจะเอากันแบบเล่นๆ <laughs> นะ คือเกมคืนนี้เนี่ยที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับ เอาตรงๆนะครับคือมันไม่มีพลิกล็อกอะไรหรอกไม่ต้องกลัวเรื่องบ๊วยติดคอมันอยู่ที่ที่ว่าจะชนะ เยอะหรือชนะน้อยถ้าส่งตัวจริงลงแบบเต็มอัตราศึกผมมั่นใจว่าเกมจะขาดตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับคือเซาแฮมป์ตันมาอุดนั่นแหละแต่อุดยังไงก็อุดไม่อยู่หรอกเกมรุกของลิเวอร์พูลดุดันนะฮะเกินต้านทาน ถ้าเอาจริงเอาจังเต็มอัตราศึกตั้งแต่แรกรับรองได้ว่าเกมขาดตั้งแต่ครึ่งแรกหรืออย่างน้อยๆครึ่งแรกก็ต้องขึ้นนำหนึ่งประตูนะครับคำถามคืออ้าวมันมีเกม พี เอส เช เนี่ยสะแยะยิ้มยักคิ้วยึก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 ผางกวักมือเรียก วันอังคารนี้ที่แอนฟิลด์นะครับ สกอร์นัดแรกอย่างที่ทราบกันดี ลิเวอร์พูลชิงความได้เปรียบก่อน นะครับบุกไปเอาชนะ พี เอส เช หนึ่งประตูหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ มันยังไม่การันตีเข้ารอบนะครับแม้ว่าการบุกไปชนะคู่แข่งนอกบ้านแล้วกลับมาเล่นในบ้านเนี่ย มันจะช่วยให้ทีมของคุณได้เปรียบ คู่แข่งแบบมหาศาลแล้วก็เรื่องของสถิติเรื่องของเปอร์เซ็นต์เข้ารอบตอนนี้มันเป็นของลิเวอร์พูลแบบทั้งหมดเลย นะครับคือพูดง่ายๆว่าดูมุมไหนลิเวอร์พูลก็ได้เปรียบ แต่อย่าเพิ่งโกรธผมนะฮะผู้พี่ๆนะพี่น้องเด็กหงส์อย่าเพิ่งโกรธผมนะผมขอพูดความจริงนิดนึง แต่ เกมนั้นน่ะ ลิเวอร์พูลชนะก็จริงนะครับด้วยความเป็นฟุตบอล this is football เนี่ยลิเวอร์พูลชนะก็จริงฟุตบอลไม่มีนะฮะไม่เหมือนมวยไม่มีนับคะแนนไม่มีชนะคะแนนนะครับมีแต่วัดที่ประตูใครได้ทำได้มากได้น้อยมากกว่ากันลิเวอร์พูลทำได้มากกว่านะครับแม้ว่าจะมีโอกาสเพียงน้อยนิดแต่ก็คือเป็นผู้ชนะ อย่างไรก็ตามมันมีจุดที่น่าสังเกตนะครับ คือเกมนั้นน่ะ เปแอสเชเหนือกว่าลิเวอร์พูลเยอะมาก เยอะจนผมเนี่ยที่ติดตามดูลิเวอร์พูลแทบทุกนัด รู้สึกตกใจไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นรองคู่แข่งมากขนาดนี้ เข้าใจครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคอาจจะตั้งใจเล่นเกมรับนะเน้นเกมรถบัสเหมือนกับที่แมนยูเคยทำกับตัวเองเงี้ยนะแล้วก็มีคนไปแซวเขาว่าโอ้ยเล่นไม่มีศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยผมบอกแล้วว่านี่มันคือกลยุทธ์ฟุตบอลมันคือกลยุทธ์ นะฮะไม่ใช่พอเขาอุดไปบอกเขาไม่มีศักดิ์ศรีแน่จริงอย่าอุดดิอ้าวเฮ้ย ของเข้าตัวของเข้าตัวดีแบบนี้ไม่ใช่ของเข้าตัวผมอธิบายไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจกันฟุตบอลมันเป็นเรื่องของการวางแผนแก้เกมนะครับไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ก็ลงไปแล้วก็ต่อยกันเตะกันอัดกันไม่ใช่แบบนั้นนะมันก็ต้องใช้สมองในการเล่น คือเกมนั้นเนี่ยโอเคเข้าใจว่าลิเวอร์พูลอาจจะตั้งใจไปเล่นเกมรับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันคือ โดนบุกอยู่ข้างเดียวแทบจะโงหัวไม่ขึ้นแล้วเล่นเกมโต้กลับเล่นเกมสวนกลับไม่ได้ มันน่าสนใจตรงนี้ครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคุณตั้งรับแล้วคุณสวนกลับเนี่ยลองลองไปเทียบกับเกมที่ บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูนะครับมันมันจะเหมือนกันและแตกต่างกันคือเกมนั้นลิเวอร์พูลตั้งใจรับเลยเล่นแบบรถบัสเลยนะครับจนเจ้าถิ่นอย่างแมนซิตี้เนี่ยหาทางเข้าบ้านไม่เจอจะเคาะประตูกี่ครั้งกี่ครั้งลิเวอร์พูลไม่ยอมเปิดให้ขนาดพังประตูยังพังไม่ได้แล้วใช้จังหวะจู่โจมนะฮะสวนกลับแบบรวดเร็วนะครับ พิฆาตแมนซิตี้ แต่เกมกับเปแอสเช โดนบุกอยู่ข้างเดียวเลยเกมสวนกลับก็ ทำไม่ได้นะครับคือบอลเนี่ยจะไปตาย พยายามจะสวนกลับปุ๊บ เลยครึ่งสนามไปหน่อยนึงก็จะไปตายทั้งซาร่าทั้งลุยดีอาร์สทั้งกองหน้านะครับเล่นไม่ได้ แต่ฟุตบอลบางทีนะฮะอย่างที่เราพูดอยู่อยู่เป็นประจำ นะครับบางครั้งมันก็ ไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่น่าตกใจคือ เป เอส เช เนี่ยมีโอกาสทำประตูทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้งเยอะมาก ลิเวอร์พูลปล่อยให้ เป เอส เช มีโอกาสเยอะมากโอเคแหละแม้ว่า โอกาสทองมันจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรแต่ถ้าเราดูจากจังหวะที่พ่อหมีอลิซงเบเกอร์เซฟเนี่ยเก้าครั้งเนี่ย โอ้โหมันเกือบโดนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย สองถึงสาม ประตูนะครับ สองถึงสาม ประตูที่พ่อหมีเนี่ยช่วยให้ลิเวอร์พูลไม่เสียประตู นะไม่เสียความบริสุทธิ์ ในขณะเดียวกันจังหวะ โต้กลับไปทำประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยมีแค่สองครั้ง ตรงกรอบหนึ่งครั้งนั่นคือประตูชัยที่ไอ้จุกฮาวิเอเลียต ซันโวเข้าไป เรามองมุมถ้าเรามองมุมแบบ เป็นเด็กหงอะโอ้โหเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ มีโอกาสแค่สองครั้งเข้ากรอบครั้งหนึ่งได้หนึ่งประตู ชนะ ลิเวอร์พูลควักชัยชนะกลับออกมาจากพาร์คเดอแพรงได้สำเร็จโอ้โหเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากเป็นชัยชนะที่แบบโคตรสะใจจริงฮะ เป็นชัยชนะที่โคตรสะใจจริงๆเพราะว่าเล่นเป็นรองแล้วแล้วบุกไปชนะเขาได้แต่ถ้าเรา ลองตึกตรองนะฮะลองพิจารณาให้มันละเอียดถี่ถ้วนเราจะพบว่าเฮ้ย มันคือสัญญาณอันตราย นึกออกไหมฮะ ในอีกมุมหนึ่งมันคือสัญญาณอันตรายนะ คุณให้คู่แข่งครองบอลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอนุญาตให้คู่แข่งมีโอกาสทำประตูถึงยี่สิบเจ็ดครั้งและถ้าไม่ได้พ่อหมีเซฟไว้เก้าครั้งเนี่ยคุณอาจคุณน่าจะโดนอย่างต่ำๆเนี่ยคุณน่าจะโดนหนึ่งประตูแน่ๆ และที่สำคัญคุณมีโอกาสทำประตูคู่แข่งแค่สองครั้งตลอดทั้งเกม นี่คือสัญญาณไม่ดีนะครับ ถามว่าเพราะอะไรเล่นในบ้าน ตอนนี้สถานการณ์ทำให้เปเช ไม่มีอะไรจะเสียเขาต้อง เปิดเกมรุก แต่คงไม่ได้เปิดเกมรุกแบบผีผลามเพราะว่าตามหลังอยู่ลูกเดียวเขาจะเปิดเกมรุกแบบ รัดกุมในช่วง แรกก่อน แล้วดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงค่อยไปเร่งเอาตอนหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้เราค่อยมาว่าอีกทีในวันอังคาร นะครับแต่ สิ่งที่ผมชี้ให้เห็นคือลิเวอร์พูลอาร์เนอร์สล็อตต้องคิดนะครับ ว่า วันนี้ จะ rotation ยังไงดีเพราะว่าถ้าใช้ผู้เล่นชุดเดิม เตะมาเมื่อคืนวันพุธ พักสองวันวันนี้มาเตะวันเสาร์แล้วเดี๋ยวได้พักอีก เท่าไหร่อาทิตย์จันทร์อังคารเตะ มันจะอ่อนล้ามากเกินไปหรือเปล่า ถ้าใช้ผู้เล่นชุดเดิมเพราะว่า อาร์เนอร์สล็อตใช้ผู้เล่นชุดเดิมแทบ ทั้งฤดูกาลเลยนะครับ ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ แผง back four ขวาเทรนต์ นะคอนเนอร์แบรดลีย์เจ็บเทรนต์ก็ต้องลงต่อซ้ายนะครับยังไงแอนดรูโรเบอร์สันก็ต้องได้ลงก่อนซิมิการ์ด คู่เซนเตอร์แบ็กนะครับเฟอร์จิลฟันไดเป็นตัวหลักคู่กับโกนาเต้ ไม่ค่อยกล้าที่จะใช้ยาเรลคอนซ่าสักเท่าไหร่ในขณะที่โจโกเมสก็ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไป กลางสามคน วัตารุเอนโดเป็นสำรองถาวรไปแล้วเพราะว่าเขาใช้กราเฟนแบกกับมักอลิสเตอร์ นะครับเป็นคู่กลาง มีโซบอสไลสลับกับเคอร์ติสโจน นะเป็นตัวรุก สามตัวข้างบนก็ชัดเจนนะครับโคดี้คาโปเจ็บไปอีกแล้วเพราะฉะนั้น ทางซ้ายก็น่าจะเป็น ลุยดีอาร์สทางขวาเป็นโมซาร่า หน้าเป้าก็ต้องเลือกเอานะครับระหว่าง เดียโกโชตากับดาวินนูนเยส มันจะมีอยู่เท่านี้คือขนาดทีมใหญ่จริงแต่จะใช้ผู้เล่นอยู่ประมาณนี้ นะครับจะใช้ผู้เล่นอยู่แค่ประมาณนี้ เมื่อวันกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาบทหนักไปแล้ว ถ้าวันนี้ใช้ชุดตัวจริงอีกนะครับอาจจะเล่นแบบถนอมตัวหน่อยก็อาจจะชนะ ซามตันไม่เยอะ แล้วค่อยไปโหมกระหน่ำ หนักอีกทีหนึ่ง ในวันอังคารที่จะมาถึงอาจจะมีการ rotation กัน นะครับ สองสามตำแหน่งจริงๆเจอซามตันเนี่ย rotation ได้เลยให้พ่อหมีพักก็ได้ เอาบิ๊กเวิร์ชเวอร์จิลฟันไดพักบ้างก็ได้นะครับ นะให้ ยาเรลคอนซ่าลงบ้างก็ได้ ทางซ้ายให้คอสตาซิมิการ์ดลงบ้างก็ได้ฮาวิเอเลียต ลงมาแทนซาร่าบ้างก็ได้ นะครับแต่อย่าไปเล่นวอลเลย์บอลเหมือนเกมเจอปรีมัดละกันนะฮาวิเอเลียต เคอร์ติสโจน และ ดาวิน นูนเยสนะครับเอาลงบ้างก็ได้ไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าทีมที่จะมาเยือนแอนฟิลด์ในค่ำคืนวันนี้คือทีมบ๊วยโคตรบ๊วยโคตรพ่อโคตรแม่บ๊วย นะฮะลูกหยีด้วยแถมลูกหยีแถมอะไรไปอีกเยอะเลยอย่างเซาท์แฮมป์ตัน นะครับชนะแค่ประตูเดียวก็แย่แล้วนะเอาตรงๆไม่ได้ไม่ได้เจอไม่ได้โยนความกดดันใส่เพราะฉะนั้น น้ำบ่อหน้าสำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับเกมกับเปแอสเชวันอังคารสำคัญกว่าวันนี้ดูครับว่าอาร์เนอร์สล็อตจะจัดตัวอย่างไรครับ <laughs> แต่ก่อนที่เราจะไปว่ากันเรื่องนี้นะครับขอเวลาสัก สองสาม นาทีอะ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 อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านบางคนรู้แก้วว่าผมจะโฆษณานะขอความกรุณานิดนึงแล้วกันนะคนเรามันก็ต้องกินต้องใช้บ้านก็ต้องเช่ารถก็ต้องผ่อนนะครับไม่ใช่เด็กวัดบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสัตว์ถุยสัตว์นะนี่ ฟึบขึ้นมา ฟึบขึ้นมา Inner to you กางเกงชั้นในชายนุ่มสบายกระชับ ทรงสวย ฟึบขึ้นมานี่ผมมี คิว อาร์ Code ให้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสภาพอากาศบ้านเรามันร้อนเหนอะหนะเฉอะแฉะชุ่มโชกนะ ใส่เกงในอย่าไปใส่อะไรที่มันรัดไข่มากนะครับมันอึดอัดมันทำอะไรไม่สะดวกไปเดินห้างไปดูหนังไปกินข้าว นะพาหญิงไปเที่ยวแม่ง ใส่กางเกงชั้นในชาย Inner to you แบบผมครับมันจะรู้สึกนุ่มสบายเหมือนไม่ใส่อะไรเลยแต่นะครับมันไม่เหมือนไม่ใส่อะไรเลยตรงที่ว่ามันห่อหุ้มไข่ของเราไม่ให้แกว่งไปแกว่งมาด้วยนะครับที่สำคัญนะมันไม่เข้าตูด หลายคนหลายท่านมีปัญหานะครับพาหญิงไปเดินห้างกางเกงในเข้าตูดครั้นจะเอามือล้วงเข้าไปดึงกางเกงในออกจากขอบดากเง่าดากของเรานะครับมันก็ดู แหมมันดูแบบไม่ไม่ค่อยมันดูบัดสีอ่ะมันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในสายตาของหญิงนะเดี๋ยวหญิงก็จะงงเพราะฉะนั้นใส่กางเกงชั้นในชาย Inner to you ครับขอโทษนะ ดีจริงๆคุณภาพสูงมากถ้าไม่ดี ผมไม่รับโฆษณาและไม่กล้าแนะนำนะครับ นอกจากจะนุ่มสบายกระชับเก็บทรงสวยแล้วหนึ่งกล่องนะครับราคาย่อมยาย่อมยาวหนึ่งกล่องเนี่ยมีสองตัวแต่สีขาวก็ได้สีดำก็ได้จะคละสีก็ได้นะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทมีทั้งผ้าคอตตอนผ้าโมเดลนะครับแล้วก็ ขนาดเนี่ยมีทั้งอ่ายี่สิบมีตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสี่นิ้ว ขนาดนี้ไม่ใช่ขนาดหำนะฮะขนาดเอว ขนาดเอวยี่สิบเจ็ดนิ้วถึงสี่สิบสี่นิ้วราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทมีส่วนลดพิเศษด้วยผมวางลิงก์เอาไว้ให้ ตามลิงก์ที่ผมวางเอาไว้นะครับไปตามนั้นจะได้ส่วนลดพิเศษและก็ส่งฟรีอีกต่างหากก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับกางเกงชั้นในชาย Inner to You นุ่มสบายกระชับเก็บทรงสวยไม่บาดไข่ไม่เข้าตูดแถมราคาก็ ก็ ย่อมเยาไง <laughs>